ลาละกินผักหน่อยสิ หนูไม่อยากกิน แล้วนี่คืออะไร น่าขยะแขยงหนูไม่กินนะ หนูต้องการขนมมาขนมมาให้หนู น้องสาวแล้วคิดแคทล่ะ แต่ว่าน้ำลายพี่เต็มเลยอะ พอกันที หนูขอประกาศให้ทุกคนไปที่ challenge ทำอาหาร ตัดสินใจแล้วหนูอยากกินแซนด์วิชแสนอร่อย มันง่ายเหมือนปอกกล้วย เอามือออกไปเลยนะ เขาไม่สอนกันหรอว่าให้คนแก่ไปก่อนนะ ย่าจะทำแซนด์วิชเป็นคนแรก หลังจากนั้นพวกเธอค่อยทำ ย่าต้องการขนมปัง แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ แม่จ๋าทำคนแก่กลัวได้ยังไง ขอบใจจ้ะ แล้วย่าถึงไหนแล้ว จริงด้วยต้องทาเนยถั่วบนขนมปังปิ้ง และจากนั้นเพิ่มแยมหวานๆลงไป เยี่ยมมาก ฉันเพิ่งนึกอะไรที่สุดยอดได้ ฉันจะทำเมกาแซนด์วิชหลายๆชั้นเลย เป็นไงล่ะ และจากนั้นก็ชีสและก็แฮม หั่นส่วนเกินออก และจากนั้นฉันต้องการมายองเนสเยอะๆมากๆ ราดลงไปบนแซนด์วิช เยี่ยม ต่อไปฉันต้องการใช้ชีโตส1ถุง ฉันต้องมีธุระกับมันสักหน่อย สับไปตามที่อาจารย์สอนมา เธอเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เรียบร้อย ต่อไปเอาชีโตสมาโรยที่แซนด์วิช โอ้ว้าวสีออกมาเจ๋งมาก ต่อไปเราต้องตั้งกระทะบนเตา เทน้ำมันลงไป โอ้แบบนี้คงใช้เวลาถึงปีหน้า ดีขึ้นเยอะ นี่สิคนละเรื่องเลย จากนั้นใส่เมกาแซนด์วิชของเราลงไป และที่เหลือก็ค่อยๆทอดอย่างระมัดระวัง นั่นมันสูตรอาหารสำหรับเด็กอนุบาล ตอนนี้ฉันแสดงของจริงให้ดู ก่อนอื่นต้องรีดแป้งให้เป็นแผ่น เติมสีผสมอาหาร และจากนั้นเอาทุกสีมาซ้อนกัน แล้วก็เอามาวางที่แม่พิมพ์ เอาเข้าเตาอบแล้วก็รอ แมรี่ ตอนนี้เธอควรดูแซนด์วิชของตัวเองก่อนนะ ไม่งั้นมันจะไหม้โอ้ จริงด้วยได้เวลาเอามันออกมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆโอ้เย่ นี่เป็นแซนด์วิชอันแรกของฉันเลย และมันก็ออกมาดีมาก มาเต้นกัน เต้นตามหนูนะ เจ๋งมาก อย่าเพิ่งรบกวน ขนมปังสายรุ้งของฉันสุกแล้ว ดูนี่สิกลิ่นหอม และจากนั้นมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ใช่แล้วทุกคนช็อกมาก ฉันเข้าใจ แข่งกับฉันมันยากนะ ต่อไปฉันต้องการชีสสีรุ้ง อะไรจะดีไปกว่าแซนด์วิชกับชีสล่ะ แถมมันยังมีสีสันอีกด้วย เป็นขนมปังชิ้นที่สองแล้วก็เสิร์ฟได้ หนูน้อยเคสฉันต้องการชนะนะ โอ้ว้าว ของอร่อยเยอะแยะเลย เริ่มจากสีแดงแล้วกัน มันดูน่ากินสุดๆ โอ้โห เจ๋งไปเลยแล้วก็อร่อยมากๆด้วย โอ้เผ็ด เผ็ดจังเลยอะแม่จ๋าหนูไม่กินอีกแล้ว และอะไรอีกนะ โอ้โห อันนี้สิดูเรียบง่ายและก็น่ากิน ใช่ เหมือนมื้อเช้าแบบดั้งเดิม แล้วเรามีอะไรอีก โอ้ว้าว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่หนูได้เห็นแซนด์วิชสีรุ้งแบบนี้ วิเศษมากมันสวยจังเลย แล้วก็อร่อยมากๆด้วย ผู้ชนะคือเชฟและขนมปังสายรุ้ง ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ ฉันรู้อยู่แล้วเลยว่าฉันเก่งนะ ไม่มีใครเทียบ และครั้งนี้หนูต้องการเฟรนช์ฟราย เชฟ หนูเห็นว่าเชฟทำได้ดีที่สุดเลย และคุณย่าด้วย พี่สาวหนูเชื่อในตัวพี่นะ เอาเราจะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ น้ำมันไง ฉันต้องการเยอะๆ ใส่ลงไปในกระทะ จากนั้นเปิดถุงมันฝรั่งทอด แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมันเยอะๆเลย ช่วยด้วยฉันถูกน้ำมันโจมตี เชฟช่วยย่ายกหน่อย แมรี่หมอบลง พอแล้วพอแล้ว หยุดค่ะ โอ้ไม่นะ มันฝรั่งของหนู มันพังหมดแล้วฉันแพ้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ในกระเป๋าต้องมีอะไรสักอย่าง ไม่ใช่อันนี้ มันอยู่ไหนนะ โอ้เจอแล้วกล่องเฟรนช์ฟรายจากแมคโดนัลล์ใส่มันฝรั่งทอดลงไปเลยถึงมันจะไหม้ก็ตาม เคทก็ไม่สังเกตเห็นหรอก ใช่แล้วเธอคิดได้ยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีทำเฟรนช์ฟรายที่ถูกต้องแบบต้นฉบับให้ดูนะ ฉันต้องการเครื่องมือแบบอาชีพในการหั่นมันฝรั่งอย่างรวดเร็ว โอ้สมบูรณ์แบบ จากนั้นใส่เข้าไปในเตาอบได้ เจ๋ง ขอบคุณ แต่ย่าจะหั่นมันเป็นฝรั่งกลมๆ แต่ยังไม่หมด ย่าจะทำหน้ายิ้มด้วย เพราะว่าย่าอยากให้หลานของย่ายิ้มอยู่เสมอ เป็นไงล่ะ เธอต้องมีความสุขแน่นอน หลานของย่าต้องชอบ จากนั้นใส่ไปในกระทะไปทอด คุณย่าเก่งจังเลยค่ะ ใช่แล้วขอบคุณจ้า และจากนั้นพอมันทอดแล้ว เราก็มาทำซอสแสนอร่อยกัน เราต้องการโยเกิร์ต และก็ผักชีอีกนิดหน่อย ใส่ลงไปในจาน และก็สามารถเสิร์ฟได้ คุณพ่อแต่มันเสียงอะไรเนี่ย อ๋อเตาอบของฉันเองค่ะ ไม่ต้องตกใจนะ มันฝรั่งสุกแล้วกลิ่นหอมน่ากิน ฉันต้องทำซอสที่ดีที่สุด ฉันต้องการเครื่องปั่นและก็มะเขือเทศสดๆ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียด เยี่ยมมาก ซอสมะเขือเทศแบบธรรมชาติพร้อมแล้ว จากนั้นเติมเกลือหยาบเล็กน้อยเพื่อตกแต่งจาน เท่านี้ก็ลองได้ ออกมาดูดีมาก หวังว่าเคทจะรู้นะ โอ้ว้าว มันฝรั่งทอดของโปรดเลย แต่ว่าคืออะไรเนี่ย มันไหม้เหรอ หนูจะไม่ลองเด็ดขาด ไปกันต่อ โอ้ว้าวอีโมจิมันฝรั่ง หนูชอบมากๆ ต้องลองแล้ว ตอนนี้แหละมาลองกัน เออทำไมซอสแย่ขนาดนี้ ผักชีงั้นเหรอ หนูเกลียดผักชี เสียใจด้วยนะคะคุณย่า เอาล่ะอะไรต่อมาลองมันฝรั่งทอดของเชฟกัน โอ้โหเจ๋งไปเลย นี่เป็นครั้งแรกที่หนูได้เห็นอะไรแบบนี้นะเนี่ย มาลองกันกับซอส
Oh my.
ว้าวอร่อยจัง แน่นอนจานนี้ชนะและอีกครั้งเย่ และครั้งนี้หนูอยากกินไข่ดาว มันง่ายมากเลยใช่ไหมคะพี่สาว คุณย่าก็มีประสบการณ์มากมายและเชฟก็เป็นมืออาชีพ แมรี่อย่าเล่นกับไข่นะเดี๋ยวก็แตกหรอกทำอาหารดีกว่า จริงด้วยขอโทษนะคะทุกคน แต่ว่าพอกันทีเราต้องตอกไข่ แต่ว่าเปลือกไข่ตกลงไปด้วยอะ เป็นการเริ่มที่ไม่เลว คิดว่านะ ช่างเถอะ แมรี่ดูนี่นะจ๊ะ เธอต้องตอกไข่อย่างระมัดระวัง แค่นั้นเองและจากนั้นหลานของย่าชอบไส้กรอกมากย่าจะใส่ลงไปด้วย โอ้พ่อทีจ้าไม่ได้ตั้งใจ ทุกอย่างก็สุกแล้วสามารถเอาใส่จานได้ ดูสิน่ารักมาก บีบซอสมะเขือเทศลงไปเล็กน้อย โอ้โหคุณย่าน่ารักจังเลย ขอบคุณนะจ๊ะที่ชมแมรี่ เอาล่ะย่ามีเวลาว่างจะถัก knitting สักหน่อย เชฟรออะไรอยู่ล่ะ ก็กำลังทำไข่ดาวยังไงล่ะคะ ก่อนอื่นเราต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกัน ด้วยเครื่องมืออันนี้ และจากนั้นก็ตีไข่ขาวให้ฟู จนนุ่มเป็นฟอง โอ้ใช่มันดูเหมือนเมฆเลย จากนั้นเททั้งหมดลงในถุงทำขนม ต่อไปเอาใส่เข้าเตาอบได้ และตอนนี้ก็เวลาที่สนุกที่สุด เดี๋ยวก่อนนะนี่มันกินอะไร คุณย่าได้กินเหมือนกันไหมคะย่าก็ได้กิน หนูก็ได้กิน โอ้ไม่นะไข่ดาวของหนูมันไหม้หมดแล้วไม่จริง อีกแล้วอะ โอ้โหจริงด้วยฉันมีกระป๋องลูกพีชอยู่ แต่ว่าจะเปิดยังไงอะ เร็วเข้าแบบนี้แหละ แมรี่หยุดก่อนเดี๋ยวย่าเปิดให้คอยดูนะ ง่ายเหมือนปอกกล้วย นี่ไงโอ้ขอบคุณค่ะคุณย่าเอาล่ะตอนนี้ฉันต้องการโยเกิร์ต และก็ลูกพีช ฉันเห็นจากใน TikTok นะเขาทำมันเป็นไข่ดาวปลอมได้ สำหรับฉันมันดูแย่มากกว่าจานที่สมบูรณ์แบบของฉัน เอาไข่แม่ของฉันออกมาจากเตาอบได้ วางลงบนจาน และจากนั้นใส่ไข่แดงลงไป ฉันเอาข้าวมาทำอะไรนั่นเหรอ ฉันทำการ์ตูนสัตว์น่ารักน่ารักยังไง ดูนะ จากนั้นใส่สาหร่ายลงไปนิดหน่อย มันออกมาน่ารักมาก จากนั้นใส่ผักสดๆลงไปด้วย บรอกโคลีที่ฉันชอบ สวยงามมาก จากนั้นขูดแครอทลงไปนิดหน่อยเพื่อให้มันดูสดใสยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็ไปเสิร์ฟได้ ส่วนย่าทำผ้าพันคอเสร็จแล้วให้เชฟ นี่ของเธอจ้าจะได้ไม่เป็นหวัดยังไงเดี๋ยวย่าพันให้นะ อะไรแมรี่ อ๋อแน่นอนย่ามีให้เธอเหมือนกัน หมวกไหมพรมไง เป็นไงแล้วสมบูรณ์แบบ เอาล่ะได้เวลาเสิร์ฟก่อนที่ทุกจานจะเย็นนะ ส้มของหนูพร้อมเรียบรสชาติไข่ดาวแล้ว โอ้โห จานนี้มีไส้กรอกด้วย ของโปรดเลย และใช่แล้ว มาอร่อยจัง คุณย่าเก่งที่สุด หนูมีความสุขมาก ย่าเต็มใจจ้ะที่รัก โอ้โห นี่มันเหมือนภาพวาดเลย ดูเจ๋งสุดๆ บรอกโคลี่เหรอ เหม็นเขียวมากๆเลย เอาล่ะเหลือจานสุดท้ายแล้ว มันดูไม่เหมือนไข่ดาว อะไรกันเนี่ย แปลกมากเลย แต่ก็ต้องลอง แปลกๆแต่ก็กินได้ ฉันชอบนะ แต่ผู้ชนะก็คือ คุณย่าสุดที่รักของหนู โอ้ย่าเหรอ ย่าเก่งที่สุดเลย